สวัสดีครับแหมอยู่ท่ามกลางหนังสือการ์ตูนแบบนี้นะฮะ เนื่องจากว่าพอดีฮะมีแฟนๆรายการครับหลายๆคนฮะส่งเข้ามาบอกครับ โอ้โหพี่สถานที่ถ่ายรายการ Hobby Cafe เนี่ยร้านคุณวินเนี่ยมันอยู่ไหนยังไง รีวิวร้านให้ดูหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสฮะมาบุกร้านคุณวินหยินหยางการ์ตูนกันนะครับผม ซึ่งร้านนี้จะมีอะไรบ้าง และมันเจ๋งขนาดไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรอบๆร้านกันเลยดีกว่าครับ
ผมวินจากรายการ Hobby Cafe นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำร้านของผมชื่อหยินหยางการ์ตูน อยู่ชั้นใต้ดินตึกฟอร์จูนนะครับ ร้านผมก็จะมีขายทั้งการ์ตูน แล้วก็พวกโมเดล พวกสีต่างๆ ที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งของญี่ปุ่น ของสเปน แล้วก็ของจาก อ่า ประเทศอเมริกาด้วยครับ สีพวกนี้ก็จะเป็นสีชั้นนำ แล้วเราก็จะมีที่ให้ต่อให้นั่งทำงานพวกงานอาร์ต แล้วก็มีพวก Airbrush ต่างๆ ให้เช่าพ่นด้วย ผมก็จะแนะนำ แล้วก็มีหนังสือพวก magazine สำหรับการทำดูเป็น reference ตรงนี้ก็จะมีให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าว่างๆก็มาก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำเราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ